ee uh, nara พระสรในนัสหาอดทางแห่งสมบูรเกต้ออบ่าสะทัสสะลังสมาดียามอตะลพมาคุณาจมพร รัตามาโเมฆเนียอเมฆเนียนทานิทันตุยทานิทชาตินาคันกันกอมสัมอุปสาล่ลากุณฑัญญะรักกอมกรมวันใดจะกันเกเม

sa phê mô mô vi bồ sa nà phê vi hà ra kyu ki ta ki, ki kai ta sa thô chê sô chê mong sa sa rong lá hàm mong ca sa sa rong <coughs> mong gò sa sa thì có thì mô လေหตุมกะดะสัจศาสนาจารย์ศาสนากันะมมจิตังจบวดังจบวด่างแล้วก็ก็เหล่าท่านหญิงหลองเลหตุมศาสนาห้ามแปลกเลหตุมบรบรวะจะแมบใจกลัว

สักิเลสจตกาวราปมะมมาศาสนารัวอดคอนตัวจตจอรวะตังหะศาสนาบาหมันชัดพลัดในบันจา

ลาปะอมศาสนาเก้าสระเกยชดแปดแรมสกัดลาปจอดศาสนาปะโตมกขะดงสซลาเมงมาศาสนาพระภัยเป็นปตก็หโนทบด tam nhát sa sanh sa pa hatao ton kron phe lang ngu lang on con sa sanh a thi chot om so sama lo အညောဆာသနာเจ้าพ่อတန်ตาทนา73ပါမကောင်းမှုကိုမပြုတာตาทนาကောင်းမှုတွေကိုဖြည့်နေတာตาทนากิเลสဓာတ်တွေစင်ကြယ်อวิปัตตนาปွားနေတာตาทนาခန္တီตีขัญญ์เตียာเนနေတာตาทนานิพพานမျက်ဆုံးကိုကြည်ွေပြီးတော့ သူတိ ure, ure ka, man man ura, na, ira, ora, ု့ကောင်းမှုတွေပြုရခာနိဗ္ဗာန်ကိုညွန်မှန်းညီမှန်းပြီးတော့ပြုရတာသာတနာသူတ ባ ကိုတတ်ဖြတ်လိုတဲ့စိတ်ကိညာသာတနာဉင်းဆဲလိုတဲ့စိတ်မရှိတာသာတနာသူတဘာအဖြစ်ကိုပြောမပြောတာသာတနာသူတဘာကိုမနှိပ်စက်တာသာတနာ ကောကောင္းတရားတွေကိုဆောက်သိမ်နာသာသနာအစာတောက်မှစင်ကြနာသာသနာစေင္းင္းတဲ့အကြောင်းတွေမှာစေင္းင္းတဲ့အကြောင်းတွေမှာပျော်မွိတာသာသနာတမန်ပတ်တွေမှာဝင်စားဖို့အကြူအစည်နေတာသာသနာစမပ္တမပတ်ဝင်စားနိုင်တာသာသနာဘောအမြင့်ဆုံးဘော

ชาติเลสัตห์ถุยมังชาติเจาตงหัวคอนตัวถุยมังบ้ามนชาตพลัดเลึบในปนชาติุยมังปะมอยชาตจัดเนี่ยนองถุยมังปะมวยพิวนเนี่ยนองุยมัง P'a-p'yut-p'ek-khom-kha-nha-nong-tui-mong P'a-p'yua-p'yam-nha-nong-tui-mong M'en-so-la-tui-mong A-cha-ra-na-pi-na-pat-tui-mong Nha-ngê-la-ngâu-la-ngôn-kho-mong mong pa à à pek mơ bà bé mở tu mang là ngọt là ngọt tuệ từ ra, măng. Tapo măng. Hey mong bong bong mang bong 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 mang bong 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 ว่าม <DVD S 3> ังเลมด้กาสังสารที่ก็มังเลงกามุราห์เนีมังกาคิลิสัมังกาโมคิลิสัมังกาเวหะนั้มังกาโมมังกาข้ายกันนมังกาโมมังกาข้ายกนนมังกามิจฉาโมมังมังกาลตาวชะโมมัง โม้พูดนอก็มองตาาเจ่าได้กลาเนี่ตอนมาลกลองหัวกลองทาอ่มองมา้าเจ่าเราเสียมาออดสมริใจสมสาลัลิมาแปร่าพเปรียมือป้าออดละมองมาตาหลอาเช่าออนไลน์ออนไลน์ซอฟต์้าเลยออนไลน์ละตักเ่าเลยออนไลน์ละลางเถาเลยออนไลน์ละวันเก่งเลยออนไลน์ละ 我挂会还忙到家忙到家了 <laughs>